อ่ะแอนครับ
ขออนุญาต
ยังไงยังไง
เกิดเรื่องเกิดอะไรขึ้นกับ
ขออนุญาตก่อนสิ
ขอคุยแล้วคุยกับน้องไปแล้ว
อ่า
สังเกตเห็นว่าแบบรูปคู่หายไป
อะไรนะคะ
รูปคู่เรากับแฟนหายไป
ในอินสตาแกรมส่วนตัวทั้งคู่เลย มันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
อินสตาแกรมช็อต
หนูตอบไม่ได้อะหนูรู้สึกว่ามันก็เป็นแบบ เอาตรงๆมันเป็นช่วงเวลาที่แบบมีปัญหานิดนึงเพราะว่าระยะทางไกลเนาะแล้วก็ แบบ มันมีการแบบบินหนูว่าบินไปหาเขาบ่อยแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางทีมันทำให้เราหลุดโฟกัสในการทำงาน
อืม
ก็เลยแบบจะมีปัญหากันนิดนึงตรงนั้นแต่ว่าไม่ได้เลิกกันนะคะ
อันนี้อาการ
อ๋อ
แสดงว่าเอางอนอยู่งอน
งอนเหรอคะ
ไม่ได้งอนค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบหนูอยากโฟกัสเรื่องงานตอนนี้เพราะว่าหนูก็สละเวลาไปหาเขาเยอะแล้วก็แค่บอกเขาเขาก็รู้นี่เป็นสิ่งที่เราแบบ
อยู่
อยากออกมาจาก ภาษามันไม่ถึงอ่ะ
เอามาจากอะไรก็คือแบบอยากให้ตัวเองดีก่อนใช่ป่ะหรือยังไง
กันอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่อยากโฟกัสในตัวเองแล้วแบบอยากมีการแบบห่างกันนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นไม่ใช่เป็นปัญหามันเป็นเหมือนแบบโอเคเรารู้ว่าเรารู้สึกว่าแบบถ้าเราไม่ห่างกันตอนนี้เราให้แต่ละคนโฟกัสเรื่องงานอ่ะเดี๋ยวเวลาเราอยู่ด้วยกันนานๆอย่างเงี้ยมันจะมีปัญหาว่าแบบอุ้ยคนนี้เขาทำให้เราแบบโอกาสมันไม่ได้เข้ามาเพราะคนนี้มันเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ประมาณนั้น อยากเป็นล่ามให้ค่ะ อ๋อ
เว้นระยะกันไว้
เว้นระยะใช่ใช่ใช่
เว้นระยะห่าง
แต่สถานะตอนนี้คือยังไงคือแบบยังปกติดี
ก็
ก็อยู่ในฐานะเว้นระยะ
อ่า
แล้วเขาเข้าใจ
เว้นระยะ
เว้นระยะ
ไหมแอนตัวเขาเองอ่ะตัวฝ่ายชายเองเข้าใจ
ให้ต่างคนต่างไปโฟกัสของงานของตัวเองไว้ก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาอะเพิ่งย้ายไปอีกคลับหนึ่งที่ญี่ปุ่นตอนแรกเขาอยู่อีกเมืองหนึ่งเราเพิ่งย้ายมาอีกเมืองหนึ่งเขาก็ต้องปรับเหมือนกันเพราะว่าเขาก็เล่นกับทีมใหม่แล้ว
ประเทศหนึ่ง
ก็ ปล่อยให้เขาทำโฟกัสตรงนั้นแล้วเขาก็จะปล่อยให้หนูโฟกัสตรงนี้
ยังพูดคุยกันไหมฮะ
ทุกวันค่ะเราไม่ได้เลิกกันนะคะ
ไม่ได้ก็ยังคุยกัน
พี่แอน
แค่
ทุกวัน
พี่ขออนุญาตถามหน่อยดีก่อนหน้านี้มันก็เหมือนจะมีปัญหาอะไรประมาณแบบเนี้ยที่ว่าแอนไม่ค่อยลงรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวจะเป็นการตอกย้ำสำหรับความรักของเราไหมว่ามันอาจจะแบบ ไม่มันอาจจะเป็นได้แค่เพื่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะก็รู้สึกว่าแบบในอะเข้าใจเนาะว่าแบบงานหนูมันก็ต้องเล่นโซเชียลมันก็ต้องแชร์แบบชีวิตหนูจริงๆด้วยอะแต่ว่าชีวิตนี้อะไม่ใช่เป็นชีวิตที่เขาอยากได้ไงเขาอะเป็นคนที่อยากโฟกัสเรื่องกีฬาแล้วหนูอะกับเขาคบกันก่อนหนูเข้ามาในวงการ
อ่า
สิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ต้องเข้ามาในโซเชียลของหนูใช่เพราะเขาก็อยากได้ความแบบ
พื้นที่ของหนู
private ของเขาก็ต้องยอมตรงนั้นนะคะ
เออ อ่า
อันนี้ก็เป็นการคุยกันสองคนตกลงเคลียร์เข้าใจกันแล้ว
อัน เข้าใจกันนะคะ
กลัวไหมว่ามันจะกลายเป็นช่องว่างสุดท้ายเราต้องห่างกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามันถึงเวลาที่ต้องห่างกันจริงๆอะหนูรู้สึกว่าทั้งสองคนเข้าใจเพราะว่ามันเรา24ทั้งคู่อะค่ะคบกันมา3ปีแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้ามัน
อืม
มันไม่ใช่เวลาที่เราต้องมาแบบมาแต่งงานมาอะไรมันไม่ใช่เวลาจริงๆอะค่ะ
มีเวลาเยอะ
มันต้องโฟกัสในงานเพราะว่าหนูไม่อยากตื่นมาอีกแบบ10ปีข้างหน้าแล้วรู้สึกว่าหนูไม่ได้เต็มที่กับงานที่หนูทำแล้วหนูก็ไม่อยากให้เขามาเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อ่ะ เออ
เราจะคู่ขอความเป็นส่วนตัวถึงเมื่อไหร่แอน
อะไรนะคะ
ขอความเป็นส่วนตัวถึงเมื่อไหร่ที่ตกลงกันไว้หรือว่าก็
มี deadline ไหม
ไม่มีเลยก็
เออ
ไม่มี
ก็คือไปเรื่อยๆแบบ
เรื่อยๆก็เรื่อยๆอะค่ะมันอยู่ในโลกของความจริงดีกว่าพูดอย่างนั้นดีกว่า
เรื่อย
เชื่อเรื่องเนื้อคู่ไหมครับว่าถ้าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน
เชื่อระดับหนึ่ง
อ่ะ ดิสนีย์เหรอ
เชื่อระดับหนึ่ง แต่ว่ารู้สึกว่ามันเวลามันเป็นความรักแล้วอะเราก็ต้อง แบบดูแลมันด้วยอะค่ะเราก็ต้องเลือกที่จะรักเขาทุกๆวันเหมือนกันเพราะบางทีเราก็ต้อง
อ่า อืม
ทะเลาะกันบางทีเราก็จะไม่เข้ากันแต่เราเลือกที่จะอยู่กับเขาอะค่ะหนูก็คิดว่ามันมีฝั่งนี้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ใช่เออ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอมาปรับเปลี่ยนตัวเองขอความเป็นส่วนตัวแล้วชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงมันดี
เออ อ๋อรู้สึก สบายตัวขึ้นไหม
ๆขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ขึ้นกว่าเดิมยังไงบ้าง
เออสบายตัวขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่า
มันก็ไม่ได้แบบดีขึ้นหรือไม่ได้ดีขึ้นนะคะหนูรู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ priority อะมันอยู่ที่อื่นมากกว่ามันไม่ใช่แบบ
อ่า
มันไม่ได้มีแบบเหงา มันไม่ได้มีแบบ happy มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ มันแค่ อยู่ในโลกของความจริง แต่หนูคิดว่าหนูก็ทำอย่างนั้นเพราะว่าแบบถ้ามันต้องเลิกจริงๆอ่ะ มันเตรียมตัวแบบเตรียมตัวตัวเองไว้ก่อนละกันแล้วก็ทั้งสองฝ่ายด้วย
อืม
แต่มันก็ลดปัญหาน้อยลงใช่ไหมคะไม่แบบไม่น้อยใจกันไม่งอนกันพอเราห่างกัน
ไม่ค่ะมันเข้าใจกันจริงๆอะค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าแบบทั้งคู่อะอยากอยู่ด้วยกันต่ออยากแบบอยากคบกันต่อแล้วถ้านี่เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันตอนเนี้ยจะได้ไม่แบบทะเลาะกันแรงขึ้นนะเราก็จะทำ
ก็ทำต่ออืม เออ
อันนี้คือลบหรือซ่อนรูปแอน เพราะพี่ก็เทยสงสัยกันเวอร์
พี่กระเทยพี่กระเทย
พี่ก็เลยชื่อออฟฟี่
ไม่ก็ในเพจนางงามไงในเพจนางงามไง
พี่กระเทยออฟฟี่มีอยู่คนเดียวค่ะแอนอยู่คนเดียว
ในเพจนางงามไง
ถ้าฟังที่หญิงแท้หมด
เออ
จ้า
สวยมาก
ทั้งสองละกันนะจำไม่ได้อ่ะ
มงต้องลงแล้วล่ะ อ๋อเออ
มันจำไม่ได้มันก็มีครั้งหนึ่งที่เขาลบเพราะโกรธแต่ว่า
ตามอารมณ์อ่ะ เออ
หลังจากคุยกันก็มีซ่อนซ่อนเฉย
เออ
จริงๆความสัมพันธ์เรากี่ปีแล้วคะคบกันมา
ค่ะ
ๆ
3 ป
3 ปีเดือนนี้ค่ะ
ี
เดือนนี้
3 ปีเดือนนี้
เรามองอาจจะมองว่าแบบมันอาจเป็นอิ่มตัวไหมแอน
แปลว่าอะไร
แบบ
หมายว่าเต็มที่แล้วเออ
อาจจะแบบว่า
ตัวแปลว่า
จริงเต็มที่เรื่องความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะรู้สึกว่ามันไปได้อีก
อ่
อ่
จริงๆรู้สึกว่าไปได้
า
า
อีกจริง
หลังจากนี้เรามีแผนจะบินไปหาเขาอีกไหม
ๆยัง
ยัง
เขาบินมาหา
ยังแต่เขา
พักผ่อน
สิคะ
ก็จะมาแต่ว่าสิ่งที่มันเกี่ยวข้องด้วยก็คือเขาบินไม่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องซ้อมอะหนู
ไงโฟกัสเรื่องงาน อ่า อยู่ในป่าอ่า
คือมันเป็นเราฝ่ายเดียวที่ต้อง
ใช่ค่ะใช่
น้อยใจ
โอเค
เคลียร์เนาะ
เคลียร์ค่ะยืนยันว่ายังไม่เลิก
ขอบคุณค่ะแม่
เอา